ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ 1-15 มีนาคมนี้ เป็นช่วงที่คุณจะมีเกียรติยศชื่อเสียงมีเครดิตในสายงานในวงงานของคุณ ดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของงาน แล้วก็ในเรื่องของอาชีพนะคะ มีลาภผลบางอย่างจากอาชีพที่ทำอยู่ หรือกิจกรรมการงานใดๆที่ทำอยู่เนี่ยจะก่อเกิดผลสำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีเมษเป็นช่วงที่คุณ จะมีงานทำอยู่ไม่ขาดสายหรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีงานคู่ขนาน มีการควบงานหรือว่ามีงานเพิ่ม เกิดโปรเจกต์ใหม่ เกิดจ็อบใหม่ เกิด สิ่งใหม่ๆทางการงานด้วยเช่นกัน รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่าท่านใดที่รอในเรื่องของความก้าวหน้า เช่นอยากมีขั้นมีตำแหน่ง หรือรอในเรื่องของโอกาสดีๆสำหรับงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามที่คุณปรารถนา ท่านใดที่รอขั้นรอตำแหน่งก็มีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่ง หรือเกิดความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตนได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าสำหรับท่านที่ตกงานไม่มีงานทำในช่วงดังกล่าวเนี่ยให้ไปหางานมีโอกาสได้งานหรือสัมภาษณ์งานผ่านด้วยเช่นกัน ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของบุตรบริวารต้องบอกว่าท่านที่มีลูกมีหลาน มีโอกาสที่ลูกหลานจะ เจ็บป่วย หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย รวมไปถึงท่านที่มีลูกเนี่ย อาจจะมีเหตุแห่งเวลาบางอย่างที่ไม่ได้เจอลูกหรือว่าพูดคุยกับลูกน้อยลงนะคะ หรือว่าลูกอยู่ไกลคุณอย่างนี้ก็ได้ รวมไปถึงท่านใดที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ก็ต้องบอกว่าลูกน้องบริวารเนี่ย จะนำความเดือดร้อนมาให้หรือนำความเหนื่อยใจมาให้ ในช่วงดังกล่าวเนี่ยในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ ไม่ค่อยดีนักนะคะ แต่ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีเมษเป็นช่วงที่ ชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีโอกาสในด้านของ การเงินการทองด้วยนะคะ เรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยท่านใดที่มีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ย การที่มีรายได้จากช่องทางไกลเนี่ยจะสามารถที่คุณจะทำเงินได้มากนะคะ หรือกอบโกยเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ ยังแปลกว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินแบบลับๆก็ได้ หรือมีคนใกล้ตัวเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินของคุณ คุณจะมีที่พึ่งทางการเงิน มีที่ช่วยเหลือให้ได้เงิน ซึ่งจะมาจากตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่ไม่ขาดเงิน ต้องมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายอยู่สม่ำเสมอ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าในแง่ที่ไม่ดีการเงินของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นั่นหมายความว่าชาวราศีเมษคุณจะมีเหตุแห่งรายจ่ายมากขึ้น มีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยออกไป หรือมีเรื่องให้เสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าชาวราศีเมษเป็นช่วงที่คุณ กลัวความยากจนนะคะกลัวที่จะไม่มีเงิน ช่วงนี้คุณจะขยัน ในเรื่องของการหาช่องทางอื่นๆเพื่อให้ได้เงินมามากเป็นพิเศษนะคะเรียกได้ว่าชาวราศีเมษคุณต้องมีรายได้เสริมมีรายได้พิเศษหรือมีรายได้คู่ขนานมีรายได้มากกว่า 1-2 ช่องทางเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ช่วงนี้คุณทำอะไรคุณจะนึกถึงผลประโยชน์ในด้านการเงินการทองมากเป็นพิเศษด้วยหรือทำอะไรคุณมักจะได้รับผลประโยชน์ในด้านของการเงินเข้ามา อยู่เป็นเนืองๆด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสมีความโชคดีในด้านของการเงินการทองมีโอกาสดีๆเรื่องของการเงินหรือรายได้แต่จุดเสียก็คือเงินที่หามาได้เนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่จะมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนออกไปเก็บเงินไม่อยู่ก็ว่าได้ด้วยเช่นกันเป็นไปได้ถ้ามีเงินเข้ามาก็ควรแบ่ง ไปแปลงเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสินทรัพย์ก็ยังดีนะคะก็หรือเอาไปลงทุนในหุ้นอย่างนี้ก็ได้ก็ทำยังไงก็ได้ให้ เงินมันไปลงที่อื่นมันจะแก้เคล็ดดวงชะตานะคะหรือท่านใดที่มีเหตุแห่งรายจ่ายที่จำเป็น เช่นมีเหตุจำเป็นต้องจ่ายเงินไปกับการซื้อบ้านซื้อหลักทรัพย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นรายจ่ายที่เกิดประโยชน์ให้แก่คุณเนี่ยก็ให้จ่ายไปจะแก้เคล็ดดวงชะตา ดวงบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถสร้างโอกาสสร้างลาภผลหรือสร้างสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาได้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีความกระตือรือร้นขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ในเรื่องความรักชาวราศีเมษต้องบอกว่าคนมีคู่ช่วงนี้คุณกับคู่จะมีเรื่องราวลับลมคมในแก่กัน คุณมีเรื่องลับๆลับลมคมในหรือเรื่องปกปิดซ่อนเร้นกับคู่หรือคู่มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นกับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ คนมีคู่เนี่ย อาจจะมีเหตุให้ต้องมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีเมษ สำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะคุยกับใครคบหาใครต้องบอกว่า คุณจะคุยหรือคบหาเขาได้โดยที่ คุณเป็นตัวเลือกของคนคนนั้นนะคะหรือว่าเขาไม่ได้คบกับคุณคนเดียวไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว หรือคุณไม่ได้คุยกับเขาเพียงคนเดียวด้วยเช่นกัน ความรักคนโสดเนี่ยเป็นช่วงที่ยังไม่ลงล็อกไม่ลงตัวนะคะมันมีโอกาสที่จะเจอคนที่ เขาไม่ได้คุยกับเราหรือถ้าคบหากับใครเนี่ย ก็เราไม่ใช่ตัวจริงเขาเราก็เป็นคนลับๆคนหนึ่งสำหรับเขาด้วยเช่นกันนะสำหรับความรักจะเป็นในกรณีนี้ด้วยนะคะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะของชาวราศีเมษเนี่ย หลักๆเลยนะคะคุณก็ต้องระวังเกี่ยวกับ สิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายได้รวมไปถึง ในเรื่องของคดีความเนี่ยการถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกนินทาว่าร้ายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะชาวราศีเมษเป็นไปได้ในช่วงดังกล่าวอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะอาจจะไม่ได้คืนหรืออย่าไปเซ็นไปค้ำอะไรให้ใครมีโอกาสมีเรื่องเดือดร้อนตามมาภายหลังได้ด้วยเช่นกันดวงชะตาในช่วงนี้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนให้มาก นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ระวัง ดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่ในสิ่งไม่ดีได้ง่ายหรือเข้าสู่อบายมุขได้ง่ายนะคะ ต่อมาเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษคิดอะไรทำอะไรมีโอกาสเป็นไปตามที่คิดที่หวังหรือเป็นไปตามที่ตนปรารถนาเป็นช่วงที่คุณจะมีความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน
ท่านใดที่ต้องการเสริมดวงชะตาวันนี้ดิฉันก็มียันนะคะเป็นยันอุ้มดวงชะตานะคะ ตามโบราณเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเวลาที่เขา มีศึกไปรบหรือว่ามีภัยเนี่ยเขาจะมี ยันนะคะเพื่อให้รบชนะเป็นยันโบราณนะคะยันตัวนี้เป็นยันอุ้มดวงชะตา อักขระทุกอย่างเนี่ยเป็นอักขระโบราณไม่ได้คิดขึ้นเองนะคะแต่ว่าเป็นงานเขียนไม่ใช่งานปริ้น วิธีการเขียนเนี่ยก็จะใช้วันปีเกิดเวลาเกิดของท่านมาคำนวณหาจุดลัคนา รวมไปถึงหาฤกษ์ ที่ดีในการบรรจุดวงชะตาด้วยนะคะก็เป็นการออกแบบเฉพาะดวงแต่ละบุคคลนะคะก็เป็นกรอบทองขนาดกระทัดรัด แล้วก็เคลือบใสให้ด้วยนะคะการสวดบูชาก็ ง่ายๆเลยเป็นการสวดมนต์ไหว้พระทั่วไปสวดเมื่อใจสบายนะคะก็จะมีบทสวดแนบให้ไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ